ตอนที่50ยอมไปหาหมอ โอ้ยไม่มีแล้วก่อนมานี่พี่เคลียร์ตัวเองสะอาดเกลี้ยงไม่เชื่อถามแม่สิตอนนั้นแม่พี่ก็อยู่ด้วยนะ เอมิกาพยักหน้าสนับสนุนคำพูดลูกชายแต่เรื่องนี้เธอขอไม่ออกตัวมาก ถ้าเผื่อเชื้อพ่อมันแรงจะได้ไม่ถูกถอนงอกตอนแก่ ก็ไม่ได้การันตีว่าอนาคตจะไม่มีอีก ถ้าแต่งไปแล้วผู้หญิงคนนั้นกลับมาหรือมีคนที่3 4 5คนที่ทุกข์ทั้งชีวิตก็คือจัน ชมจันรีบเขย่าแขนพ่อขอกองหนุน ก็จริงอย่างที่หนูจันพูด พงศกรเห็นด้วย เขาหันไปทางหม่อมกุหลาบ หม่อมแม่ครับ ผมว่าเราควรชะลอเรื่องการแต่งงานเอาไว้ก่อน คุณอาได้โปรดเห็นใจผมเถอะครับ มันก็เป็นแค่การใช้ชีวิตของชายโสดในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นผมให้คำมั่นว่าหลังจากนี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่เข้าใจ คุณชายหมายความว่าอย่างไงช่วยพูดให้เคลียร์อีกที ในเมื่อลูกผมมาทีหลังผมก็อยากได้ความชัดเจนจะได้ไม่มีใครมาพูดว่าหนูจันแย่งคุณมาจากผู้หญิงอีกคน นราธิปถึงกับจนมุม ว่าที่พ่อตาของเขาช่างแสบสัน ถ้าถามว่าชมจันได้ใครบอกเลยว่าได้พ่อแม้จะแสบไม่ถึงครึ่ง เมื่อหลายปีก่อนผมบังเอิญเจอน้องเขา รู้สึกถูกชะตาก็เลยส่งเรียนโดยมีข้อแม้ว่าจะสิ้นสุดหลังจากที่เธอเรียนจบ หรือเมื่อผมต้องการจบ พงศกรพยักหน้า เล่าแค่นี้พอเข้าใจเรื่องราวได้ และยังไงอีก ที่บอกว่าจบนะจบเป็นครั้งครั้งจบที่นี่ไปต่อที่อื่นหรือจบยังไงจบแบบไหน ชมจันทร์คาดคั้นต่อสายตาเอาเรื่อง เธอต้องการความชัดเจนแบบละเอียดยิบ แม้นราธิปไม่อยากสาวไส้ตัวเองแต่ก็ต้องฝืนใจพูด ก็จ่ายค่าเสียเวลาเพิ่ม น้องเขาก็รับไปแล้ว จันอย่าโกรธพี่อีกเลยนะ ตั้งแต่ที่เรามีอะไรกะ <coughs> พงศกรคันคอขึ้นมาตะหงิดขมวดคิ้วนิดๆคล้ายกำลังจะได้ยินอะไรที่ไม่เข้าหู ตั้งแต่ที่เจอกันกับจันพี่ก็ไม่ได้ติดต่อผู้หญิงคนนั้นอีกเลยอันนี้สาบานได้ หญิงสาวยังคงหน้างอจนเอมิกาต้องรีบตัดจบเพื่อช่วยลูกชาย เอาอย่างนี้ดีไหมลูก พรุ่งนี้ให้พี่เขามารับหนูไปโรงพยาบาลแต่เช้า ส่วนเรื่องแต่งงานถ้าหนูจันยังไม่สบายใจไว้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยแต่งก็ได้ แม่ นราธิปเหมือนทำเสียงหายเข้าไปในลำคอ เขาสู้อุตส่าห์แก้ต่างให้ตัวเองไงแม่มาจบแบบนี้ ตกลงนะลูกพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลกัน เอมิกาแสดงท่าทีรอคำตอบเพื่อกดดันเล็กๆก็ได้ค่ะ แค่เธอตอบรับทุกคนก็โล่งอก เมื่อสถานการณ์คลี่คลายหม่อมสะอางจึงขอตัวกลับ และนั่นทำให้พงศกรมีโอกาสเดินมาส่ง ตอนกระซิบบอกลาเล่นเอาว่าที่ลูกเขยถึงกับขยาด ถ้าไม่ติดว่าเกรงใจหม่อมแม่ ป่านนี้คุณชายถูกคนของผมกระทืบไปแล้ว จบด้วยการตบไหล่บึกบึนของชายหนุ่มสองสามทีแล้วพูดด้วยน้ำเสียงปกติที่ได้ยินกันทั่ว กลับดีๆ พรุ่งนี้พบกัน ความเยือกเย็นของว่าที่พ่อตาทำเขาถึงกับสะอึก ถ้าอนาคตทะเลาะกับเมียไม่ตามไปอัดเขาถึงที่บ้านเลยหรือ ทำตัวสงบเสงี่ยมยกมือไหว้ทุกคนแล้วรีบขึ้นรถโดยเร็ว หลังจากที่บ้านกลับมาสงบ ทุกคนต่างหันมองคนต้นเรื่อง เล่ามาเดี๋ยวนี้นะหนูจัน ว่าขึ้นไปอยู่กับเขาถึงที่โน่นได้ยังไง หม่อมกุหลาบหลิ่วตาจับโกหก มันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ พี่ชายของเพื่อนจันเป็นเพื่อนกับเขาก็เลยพาไปฝากให้ทำงานที่นั่น ยายจัดงานแต่งให้ดีๆไม่ชอบถ้าไม่ท้องก่อนแต่งมันไม่เร้าใจใช่นะ หม่อมยาย เต็มใจหรือเปล่า หรือว่าถูกเขาบังคับ พงศกรยังคาใจอยู่แค่เรื่องเดียว ไอ้บังเอิญเจอกันนั้นเขาไม่ติดใจแล้วแต่บังเอิญท้องนี่มันชวนให้สงสัย ชมจันทร์ได้แต่พยักหน้าไม่อยากให้พ่อไปเอาเรื่อง ถึงครั้งแรกมันจะดูก้ำกึ่งระหว่างสมยอมกับถูกหลอกปล้ำ แต่หลังๆเธอดันติดใจยอมให้เขาปล้ำทุกครั้งนี่สิ พ่อผู้แสนโชคโชนก็เข้าใจอะไรๆได้อย่างทะลุปรุโปร่ง เขาผ่อนลมหายใจแล้วคว้าตัวบุตรสาวเข้ามากอด มือลูบศีรษะอย่างรักใคร่ ถ้าพรุ่งนี้ไปตรวจแล้วท้องก็แต่งเถอะลูก โกรธเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันหลังงานเสร็จ ถ้าไอ้คุณชายน่ะมันออกนอกลู่นอกทางเดี๋ยวพ่อจัดการให้เอง ลองกระทืบหม่อมราชวงศ์ดูสักทีจะเป็นไร จะว่าไปก็หมั่นไส้มาตั้งแต่รุ่นพ่อ ไม่ไปค้างกับพ่อเหรอ นานๆจะมาสักที ไปอยู่คุยกันให้หายคิดถึงบ้าง หม่อมเจ้าลักษณาเอ่ยปากชวนลูกชายเมื่อรถตู้คันใหญ่วิ่งมาเกือบถึงโรงแรมที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านเขา อยากจะคุยอะไรกับลูกก็โทรเอาสิคะ เพราะคงใช้เวลาไม่นาน เมื่อกี้ที่บ้านหม่อมกุหลาบก็ไม่เห็นว่าท่านชายจะเอ่ยปากช่วยลูกพูดอะไร ยังนึกว่ากลัวดอกพิกุลจะร่วงถึงได้ปล่อยให้ดิฉันกับหม่อมแม่พูดจนคอแห้งอยู่สองคน เอมิกาได้ทีค่อนแคะ เป็นผู้ชายแท้ๆเอาแต่นั่งทึ่ม เห็นพ่อบ้านนั้นกางปีกปกป้องลูกสาวแล้วพานหมั่นไส้พ่อบ้านนี้ขึ้นมาอย่างหนัก แหม ก็เธอกับหม่อมแม่ช่วยกันพูดแล้วนี่ ให้ฉันพูดอีกคนเดี๋ยวก็มีแต่คนพูดไม่มีคนฟัง วาสนาเขาก็นั่งเงียบๆยังไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย เอมิกาได้แต่ไม่พอใจ ประจวบกับรถวิ่งเข้าจอดที่หน้าโรงแรมพอดีจึงรีบลงด้วยท่าทางสุดรังเกียจ ไม่ไปค้างกับพ่อเหรอ พรุ่งนี้จะได้เอารถที่บ้านไปรับหนูจัน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเช่ารถโรงแรมเอาก็ได้ พูดเสร็จหันไปโอบประคองแม่ที่หน้าตาหงุดหงิดพาเดินเข้าโรงแรมอย่างเอาอกเอาใจ ดูมันนะหม่อมแม่ เคยสนใจพ่อคนนี้ซะที่ไหนอะ เมื่อเล็กๆคงถูกพ่อทิ้งบ่อยกระมัง หายหัวไปอยู่กับผู้หญิงที่ไหนไม่รู้เป็นเดือนๆทิ้งเอาไว้ให้ย่าเลี้ยงก็เลี้ยงได้แค่นี้แหละ โธ่ เรื่องมันตั้งนานแล้วนะครับหม่อมแม่จะฟื้นฝอยหาตะเข็บทำไม กับผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่ได้แต่งงานออกหน้าแค่อยากใช้ชีวิตโสดครั้งที่สองให้เต็มที่ก็เท่านั้น หม่อมสะอางได้แต่ทอดถอนใจ จะว่าไปก็โชคดีที่ไม่ได้กันตั้งแต่รุ่นพ่อ พรหมคงลิขิตเอาไว้แล้วว่าท่านหญิงวาสนากับท่านชายรักษณานั้นไม่เหมาะจะครองคู่กัน อีกคนนั้นแสนซื่อสงบปาก ส่วนอีกคนก็สุดบื้อเก่งแต่เรื่องเจ้าชู้ไก่แจ้ ให้อยู่ด้วยกันคนรอบข้างคงปวดหัวน่าดู ทำไมแม่ถึงพูดกับจันแบบนั้นล่ะครับ ถ้าเกิดท้องแล้วไม่ยอมแต่งหอบลูกหนีผมไปอยู่ต่างประเทศจะทำยังไงนราธิปถามขณะลิฟต์ยกตัวขึ้นสูง คิดว่าคุณพงศกรจะยอมให้ลูกสาวท้องไม่มีพ่อเหรอ ว่าแต่เราเถอะ เมื่อกี้คุยอะไรกับพ่อตา ถ้ามาคนเดียวเดี่ยวๆผมคงโดนไปแล้ว ดีนะว่าแม่มาด้วย ได้ยินที่ลูกชายพูดบวกกับหน้าจ่อยๆก็เรียกเสียงหัวเราะของเอมิกาได้ดังลั่นลิฟต์ โหแม่ อย่าซ้ำกันสิ เดินบ่นไปถึงหน้าห้องพอดี รีบนอนเถอะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า แต่แม่ขอไม่ไปด้วยนะจะพาป้าจันของเราไปช้อปปิ้งซะหน่อย วันนี้ก็ทิ้งให้อยู่คนเดียวทั้งวัน เอมิกาไม่ได้สนใจเรื่องผลตรวจเพราะเชื่อว่าได้หลานชัวร์ เอาเวลาไปเดินดูของตกแต่งห้องนอนเด็กดีกว่า งานแต่งแบบวิลิศมาหราอะไรนั่นเธอไม่ถนัดปล่อยให้หม่อมทั้งสองเป็นคนจัดการไปละดี ที่หน้าห้องตรวจ ชมจันทร์นั่งประสานมือของตัวเองไว้บนตัก ใกล้ถึงคิวจะได้พบหมอยิ่งตื่นเต้น นราธิปรู้จึงตั้งใจปลอบ แต่พอเอามือแตะมือเล็กที่เย็นเฉียบกลับถูกปัดออกอย่างไม่ใยดี ตั้งแต่ไปรับจากบ้านเธอยังไม่ยอมพูดจากับเขา คุณชมจันทร์พิสุทธิ์สกุลเชิญที่ห้องตรวจค่ะ นราธิปรีบลุกตาม เขานั่งฟังหมอซักถามเรื่องระยะเวลารอบเดือนก็เลยได้ความรู้เรื่องผู้หญิงเพิ่มขึ้น เมื่อหมอเห็นว่ามีโอกาสจึงได้รับการตรวจตั้งครรภ์สมใจ เดี๋ยวหมอจ่ายยาบำรุงให้นะ คุณแม่ต้องทานอาหารหลากหลายแล้วพักผ่อนให้เพียงพอ เดือนหน้าหมอจะนัดมาอัลตราซาวด์ฟังเสียงหัวใจเจ้าตัวเล็กกัน ผมขอใบรับรองแพทย์ด้วยครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวหมอเขียนให้ ชมจันทร์ย่นคิ้วสงสัยว่าเขาจะเอาไปทำอะไรแต่ก็ไม่ได้ถาม พอนราธิปจ่ายเงินเสร็จก็รีบพับซองเอกสารที่หมอเซ็นให้ใส่กระเป๋าเสื้อ อุ่นใจแล้วเพื่อชมจันทร์ตุกติกเขาจะได้รีบเอาให้ว่าที่พ่อตาดู ไม่ขอตรวจ DNA ซะเลยเผื่อจันท้องกับคนอื่น พี่มั่นใจว่าเป็นลูกของพี่ชัวร์ เอาอะไรมาชัวร์ขนาดจันยังไม่ชัวร์เลยค่ะ พูดจบก็รีบหนีเล่นเอาคนฟังถึงกับเหวอ จัน หายโกรธพี่เถอะยอมทุกอย่างเลยเอ้า พยายามจะต่อรองแต่หญิงสาวไม่เล่นด้วยเดินหนีจนเขาต้องยอมเงียบไม่ต่อล้อต่อเถียงอย่างจนใจ หากแต่รถคันใหญ่ที่เช่ามากลับถูกขับออกนอกเส้นทางโดยไม่กลัวว่าเธอจะโกรธเพิ่ม จะไปไหน พาจันไปส่งที่บ้านนะ ไปคุยกับพี่ให้รู้เรื่องก่อน ถ้าวันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องไม่ต้องกลับ คุณทิพย์เรียกพี่ไม่เรียก หยุดรถเดี๋ยวนี้ไม่หยุดอะอย่านะถ้าทุบพี่โดนปล้ำตรงนี้แน่กลางถนนตอนกลางวันแสกๆนี่แหละ ไปคุยกันไม่นานเสร็จแล้วจะรีบพาไปส่งที่บ้าน ชมจันทร์ค้างอยู่ในท่าเงื้อมือก็ต้องรีบเอาลงแล้วนั่งอย่างสงบเสงี่ยม ทำไมไม่คุยที่บ้าน ถึงจะลดความเกรี้ยวกราดแต่น้ำเสียงยังขุ่นมัว พ่อตาดุ รู้จักกลัวด้วยเหรอคะ ไม่ได้กลัวไม่เคยกลัว แต่คุยกันสองคนคุยง่ายกว่า คราวนี้เธอยอมฟัง ที่เขาพูดมาก็ถูกคุยกันสองคนตกลงง่ายกว่า คนแก่นี่เอะอะก็จะให้แต่งงานท่าเดียว พอถึงห้องก็ต้องแปลกใจที่ไม่เห็นเอมิกา จ้องหน้าคนพามาอย่างระแวง คุณป้าล่ะคะ อยู่อีกห้องแต่ป่านนี้คงพาป้าจันออกไปข้างนอกแล้ว ป้าจันมาด้วยเหรอคะ แม่พามาเที่ยวเปิดหูเปิดตาน่ะ อยู่แต่ที่บ้านเงียบเหงา เอาละเข้าเรื่องของเราเถอะ พี่ต้องทำยังไงจันถึงจะหายโกรธ จะให้บุกน้ำลุยไฟยังไงว่ามาเลย ไม่หายค่ะ คุณทิพย์รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจันคือใคร ที่ทำทั้งหมดก็เพื่อแก้แค้นที่ถูกจันฉีกหน้าทิ้งให้รอเก้อกลางงานแต่ง เพราะฉะนั้นเราสองคนไม่จำเป็นต้องแต่งงานกัน จันแค่อยากตกลงกับคุณเรื่องลูก ที่จริงถ้าคุณจะไม่รับผิดชอบจันก็ไม่ว่า นราธิปฟังแล้วต้องย่นคิ้ว เขาไม่เคยคิดแก้แค้นแค่อยากรังแกเธอเฉยๆ แต่เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องบอก อยากฟังข้อต่อรองมากกว่า ยังไงว่ามาสิ จันจะยอมให้คุณเป็นพ่อของลูกเซ็นรับรองบุตรหรือไม่ก็แล้วแต่คุณ ส่วนเราต่างคนต่างอยู่ เชิญคุณใช้ชีวิตโสดสุดเหวี่ยงได้ตามสบาย จันจะไปคลอดลูกที่ปารีสแล้วกลับมาอีกทีเมื่อพร้อม ถึงตอนนั้นคุณมาหาลูกได้ทุกเวลา ระหว่างเราไม่มีอะไรผูกมัดกัน ตกลงตามนี้นะคะ เห็นหน้าตาเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นทำคนฟังชักเริ่มหมั่นเคี้ยว คิดเหรอว่าผู้ใหญ่จะยอม ขนาดไม่ท้องยังถูกบงการให้แต่ง แล้วนี่มีลูกของพี่อยู่ในนี้ทั้งคน ชายหนุ่มชี้นิ้วไปที่หน้าท้องแบนราบ ไม่ต้องมาอ้างผู้ใหญ่ค่ะ อยู่ที่เราสองคนล้วนๆ แค่คุณตกลงก็จบ นราธิปหลิ่วตา เพิ่งเห็นอิทธิฤทธิ์ความดื้อรั้นเต็มตาก็วันนี้ ชายหนุ่มหันหลังเดินไปริมหน้าต่าง ใช้ความคิด ปารีสงั้นเหรอ อย่าฝันเลย ไปได้ไกลสุดก็แค่เชียงรายเท่านั้นแหละ แม่คุณเอ๋ย